แปรงฟันดีๆ บางทีเราอาจจะไม่ต้องขูดหินปูนเลยก็ได้ครับ
คือจริงๆก็เป็นคำถามที่เจอบ่อยๆนะคะว่าคุณหมอถ้าเกิดว่าพี่เนี่ยแปรงฟันดีๆใช้อุปกรณ์ทุกอย่างดีๆแล้วก็แปรงฟันตามคลิปแล้วเนี่ย ต้องมาขูดหินปูนไหมเพราะว่าพี่ก็รู้สึกว่าฟันสะอาดใช้อุปกรณ์ทุกอย่างที่ดีหมดซื้อราคาที่สูงแล้วก็ยาสีฟันน้ำยาบ้วนปากนี่เลือกมาแล้วอย่างดียังจำเป็นที่จะต้องขูดหินปูนไหมคะนะที่เป็นหมอเหงือกหมอรู้สึกว่าก็ยังจำเป็นที่จะต้องพบทันตแพทย์ต่อให้คุณแปรงฟันมาดีแค่ไหนแล้วก็ยังไม่มีอาการเหตุผลง่ายๆมีทั้งหมดสองข้อด้วยกันอันที่หนึ่งธรรมชาติเองแล้วเนี่ยมันจะมีคราบจุลินทรีย์ตัวนี้เกิดขึ้นทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมงซึ่งถ้าเกิดว่าเราแปรงฟันได้เกลี้ยงมันก็จะหมดใช่ไหมคะแต่ว่าเนื่องจากว่าฟันเนี่ยมันไม่ได้เป็นภาพผิวเรียบแบบนี้โดยเฉพาะฟันหลังเนี่ยเขาก็จะมีตัวรากฟันที่มีลักษณะเป็น curve หรือว่าเป็นโค้งเว้าเข้าไปแล้วถ้าเกิดว่าร่องลึกตรงนี้ร่องเหงือกของเขาเนี่ยไม่ได้รัดฟันแน่นมีอาการหลวมตัวคราบจุลินทรีย์ที่หมอเอ่ยไปเมื่อกี้มันก็จะลงไปในร่องเหงือกได้ซึ่งไอ้ตรงร่องเหงือกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแปรงไม่ได้แม้แต่หมอเองนะคะก็ยังไม่สามารถที่จะลงได้ในบางตำแหน่งจำเป็นที่จะต้องให้คุณทันตแพทย์หรือว่าคุณหมอเหงือกเนี่ยช่วยขูดให้สะอาด แล้วก็อีกกรณีที่สองที่จำเป็นที่จะต้องไปพบทันตแพทย์เพื่อที่จะทำการตรวจฟันเนื่องจากว่าอาจจะมีบางตำแหน่งที่มีอาการผุโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะว่าไม่มีอาการเสียวฟันหรือว่าปวดฟันแต่อย่างใดและจะมีอาการรอยร้าวแล้วก็วัสดุอุดเดิมเนี่ยมีการแตกหักไปซึ่งถ้าเกิดว่าได้ทำการบูรณะหรือว่าได้อุดใหม่เนี่ยจะทำให้ลดการสูญเสียเนื้อฟันแล้วก็การรักษาที่ยุ่งยากมากขึ้นดังนั้นต่อให้เราแปรงฟันดียังไงหมอเองก็อยากจะแนะนำให้คนไข้พบคุณหมอฟันอย่างน้อยทุกๆหกเดือนนะคะใครชอบความรู้เกี่ยวกับฟันและก็เหงือกแบบมีสาระกดติดตามช่องหมอหยงไว้ได้เลยแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ